กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีระชัย แสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ การเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เป็นการเลือก ที่มีความสำคัญในการที่จะเข้าไปบริหารประเทศดังที่เพื่อนสมาชิกได้ว่า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย รัฐธรรมนูญ หนึ่งห้าแปดวรรคสองประกอบด้วยหนึ่งห้าเก้าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและ บรรจุในวาระเร่งด่วนเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายซึ่งบุคคลที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีจะมีความเหมาะสมหรือไม่และขาดคุณสมบัติหรือไม่นั้น อันนี้ผมอ่านตามรัฐธรรมนูญ แต่ท่านประธานครับผมมีเหตุมีผล ด้วยเหตุผลดังนี้ครับท่านประธานมันเกี่ยวข้องกับท่านประธานด้วยและกับผมด้วยและเพื่อนสมาชิกด้วย ก็คือเมื่อวันที่สอง สาเหตุที่ผมต้องการว่ายังไม่อยากให้เลื่อน เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านประธานคือท่านวันมูฮัมหมัดนอมทานี่แหละครับ ได้มีหนังสือไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ในปัญหาความชอบด้วยกฎหมายของกระบวนการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องพิจารณา ที่ สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนำคำร้อง ของนายวิสุทธิ์ชัยดรุณ กับพวก ยี่สิบ คนมีนายธีระชัย แสนแก้วลงชื่อด้วยครับท่านประธาน เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบ อันสืบเนื่องจาก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการนั่งพิจารณาและวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญท่านใหม่ คือนายสราวุธทรงศรีวิไลดำรงตำแหน่ง ศาลรัฐธรรมนูญแทน ศาลรัฐธรรมนูญท่านเก่าคือนายปัญญาอุชาชนตุลาการซึ่งพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากครบวาระดำรงตำแหน่งท่านประธาน เมื่อยื่นคำร้องไปเนี่ย นะครับ เมื่อท่านประธานยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของตุลาการ รัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหากศาลรัฐธรรมนูญ รับไว้พิจารณาจะมีผลต่อการเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ผิดระเบียบ ในปัญหา ในเรื่อง ขององค์คณะของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าในเรื่องการพิจารณาที่ สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีปัญหา ชอบด้วยส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ย่อมหมายถึงทำให้สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของ นางสาวแพทองธาร ชินวัตรยังอยู่ เพราะเกิดจากกระบวนการพิจารณาจัดทำคำวินิจฉัย และนั่งพิจารณาโดยไม่ชอบ และขัด ต่อรัฐธรรมนูญ มาตราสองหนึ่งหนึ่งจึงไม่อาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้ เพราะเท่ากับมีผลเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยยัง มีข้อสงสัยนะครับท่านประธาน ว่านางสาวพิน พินนางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้นะท่านประธานเสนอไปแล้ว และศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องพิจารณา หรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นบ่อนซอกก่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตย ต้องรอก่อน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญกลับบอกว่าพิจารณาแล้วว่า ผิด ก็โปรดเกล้าวันที่ยี่สิบเก้าพิจารณาวันที่ยี่สิบเก้าคนเก่าคือผมไม่เกี่ยวกับคนท่านใหม่ เกี่ยวกับท่านเก่า หมดวาระแล้วยังไปนั่งพิจารณาเฉยอยู่มันคืออะไร เพราะฉะนั้นผมจึงขอ ให้ เลื่อน ไม่ให้เลื่อนการพิจารณามาวันนี้รอสักพักหนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดออกมาก่อนว่าจะเป็นยังไงค่อยเลือก และผมจะไปแสดงความยินดีกับท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้วย แต่ผมเกรงว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้า เราจะเข้าสู่สงครามนิติสงครามแล้วครับท่าน ผมบอกให้ท่านทั้งหลายได้รู้ไว้ด้วย ประชาธิปไตยมันจะจบสิ้น ผมไม่ทราบว่า ข้อตกลงต่างๆที่ท่านได้ตกลงไปแล้วนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ ทำไมเวลาท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีเสนอให้มีการ ให้มีการยุบสภา แล้วก็ยังพิจารณาอยู่ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่และจะเร่งรีบในการเลือกนายกรัฐมนตรีผมเกรงว่าปัญหาที่รัฐธรรมนูญที่ใครสร้างไว้เนี่ย มันทำให้เราปวดเวียนเวียนเกล้าอยู่ทุกวันนี้ท่านประธานขอขอบคุณครับท่านประธาน